พรหมเทวดาบันดาลได้เป็นคนบันดาลทุกเรื่อง ไปบันดาลพรหมเทวดา ให้ไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย พวกพราหมณ์ก็บอกอิศวรบันดาลทุกเรื่อง พรหมบันดาลทุกเรื่องผู้เจ้าแย้งยังไงบอกถ้าอิศวรของเธอบันดาลทุกเรื่องจริงนะการที่คนไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเบียดเบียนคนอื่น อิศวรเธอก็ไม่ดีสิเพราะอิศวรบันดาลทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างบันดาลหมดตอบไม่ได้ไปไม่เป็นเหมือนกันอ้าวถ้าอิศวรบันดาลทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างทำอะไรก็เพราะอิศวรบันดาลหมดแสดงว่าคนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์พฤติผิดในกาม อิศวรก็ต้องบันดาลด้วยพราหมณ์คนนั้นตอบไม่เป็นเหมือนกัน เรียกว่าจนด้วยเหตุผล ดังนั้นสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยบอกอย่าไปโต้วาทะกับผู้เจ้า เหมือนเอาฟันไปเคี้ยวหิน หรือเหมือนเอาสายบัวไปฟาดภูเขา มีแต่ฟันจะหักสายบัวจะแตก